สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเราในพอดแคสต์ JTR Style ช่องที่ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะฟังดูไกลตัว แต่บอกเลยว่าใกล้ตัวกว่าที่คิด นั่นก็คือการวางแผนเกษียณครับ ผมรู้ว่าหลายคนคงคิดว่า เรื่องนี้มันของคนมีอายุแล้ว หรือไว้ใกล้ถึงค่อยคิดก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุด จำไว้เลยนะครับว่า ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ชีวิตอิสระในวัยเกษียณของคุณก็จะยิ่งสบาย และมีสีสันมากเท่านั้น อยากสบายตอนแก่ต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่วันที่เงินเดือนเข้าครับ มาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราต้องทำ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งธงชัยให้ชัดเจน เป้าหมายต้องมา ทุกอย่างที่ดีต้องเริ่มต้นจากเป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนการตั้ง GPS เลยครับ ลองถามใจตัวเองแล้วตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจนครับ ว่า อยากมีเงินใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ ลองดูค่าใช้จ่ายปัจจุบัน แล้วบวกค่าเงินเฟ้อเข้าไปหน่อยนะครับ อยากปลดระวางตัวเองตอนอายุเท่าไหร่ 55 ปี หรือ 60 ปีดี ฝันอยากใช้ชีวิตแบบไหนตอนเกษียณ อยากออกทริปเที่ยวรอบโลก อยากอยู่บ้านทำสวนชิวๆ หรืออยากทำธุรกิจเล็กๆ ที่รัก ตัวอย่างการคำนวณแบบง่ายๆ เพื่อเห็นภาพครับ พอเราตอบคำถามตัวเองได้แล้ว ว่าจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ ทีนี้มาดูวิธีการคำนวณเงินก้อนที่ต้องมีกันครับ มันง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะ สูตรง่ายๆ ที่ผมอยากให้ทุกคนจำคือ เงินก้อนที่ต้องมี เท่ากับ เงินเดือนที่ต้องการต่อปี คูณด้วยจำนวนปีที่คาดว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ 1. เป้าหมายเงินใช้ต่อเดือน สมมุติว่าในวัยเกษียณ คุณอยากมีเงินใช้เดือนละ 50,000 บาท ปรับจากค่าใช้จ่ายปัจจุบัน บวกเงินเฟ้อแล้วนะครับ เท่ากับต่อปีคือ 50,000 คูณด้วย 12 เดือน เท่ากับ 600,000 บาทต่อปี ช่วงชีวิตหลังเกษียณ ถ้าคุณอยากเกษียณตอนอายุ 60 ปี และคาดว่าจะมีชีวิตถึง 85 ปี แปลว่าคุณมีเวลา 25 ปีหลังเกษียณ เงินก้อนที่ต้องมีแบบคร่าวๆ คือ 600,000 บาทคูณด้วย 25 ปี เท่ากับ 15 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับ พอรู้ตัวเลข 15 ล้านบาทนี้แล้ว การวางแผนของเราก็จะโฟกัสได้ชัดเจนขึ้นทันที ว่าต้องออมหรือลงทุนเท่าไหร่ในแต่ละเดือน ตัวเลขนี้เป็นแบบคร่าวๆ นะครับ ยังไม่รวมผลตอบแทนจากการลงทุน หรือเงินจากประกันสังคม ซึ่งจะทำให้เงินก้อนที่คุณต้องหาเองลดลงไปอีกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 รู้จักอาวุธลับสำหรับการออมและการลงทุน เมื่อรู้เป้าหมายแล้วก็ถึงเวลาหยิบเครื่องมือมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุด นี่คือเพื่อนคู่คิดที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ 1. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund อันดับแรกเลยครับสำหรับมนุษย์เงินเดือน นี่คือเงินออมภาคบังคับ ที่บริษัทช่วยสมทบให้ด้วย ใช้สิทธิ์นี้ให้เต็มที่ เหมือนมีคนช่วยจ่ายค่าออมให้คุณอีกแรง 2. กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ตัวช่วยที่ดีสำหรับการออมระยะยาวเพื่อเกษียณโดยเฉพาะ แถมยังช่วยลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ เรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย 3. ประกันบำนาญ อีกทางเลือกที่ให้ความสบายใจ เพราะคุณจะได้รับเงินคืนเป็นงวดๆ ในวัยเกษียณตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา เหมือนมีเงินเดือนเข้าบัญชีตอนที่เราหยุดทำงานแล้ว 4. การลงทุนในหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ อันนี้ต้องบอกว่าผลตอบแทนสูง แต่ความเสี่ยงก็สูงตามครับ เหมาะสำหรับคนที่ศึกษามาดี และรับความเสี่ยงได้ เป็นเหมือนตัวเร่งที่ทำให้เงินก้อนโตเร็วขึ้นครับ พัฒนาตนเอง ลงทุนในสุขภาพและสมอง อย่าลืมนะครับ การวางแผนเกษียณที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียว แต่คือการเตรียมพร้อมให้ตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่เป็นภาระใคร 1. ลงทุนในสุขภาพ Health is wealth การออกกำลังกาย และดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะช่วยคุณประหยัดค่ารักษาพยาบาลมหาศาลในวัยเกษียณได้เลยนะครับ การมีสุขภาพดีคือความมั่งคั่งที่ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ครับ 2. ลงทุนในความรู้ Knowledge is power การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา จะช่วยให้สมองของคุณไม่หยุดนิ่ง และอาจเปิดประตูสู่การหารายได้เสริมวัยเกษียณได้อีกด้วยนะครับ ทำในสิ่งที่รักก็เหมือนไม่ได้ทำงานแล้วครับ บทสรุป อยากเกษียณสบายแค่เริ่มวันนี้ จำประโยคนี้ไว้นะครับ การวางแผนเกษียณที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แค่คุณเริ่มออม และลงทุนเพียงเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอ พลังดอกเบี้ยทบต้น จะทำงานให้เงินก้อนเล็กๆ เติบโตเป็นเงินก้อนใหญ่ในวันข้างหน้าได้อย่างน่ามหัศจรรย์แน่นอนครับ อยากมีความสุขในวัยเกษียณ อย่ารอช้า เริ่มทำแผนของคุณซะวันนี้เลยนะครับ สำหรับตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ กฎหมายมรดกที่ทุกคนควรรู้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ